ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ผมก็เอาสิ่งของที่พี่ๆ FC ส่งมา เพื่อที่จะเอาไปมอบให้น้อง FC กับพ่อเขานะครับ ที่อาศัยอยู่ในป่านะครับ ก็นี่นะครับเป็นสิ่งของที่พี่ๆ FC เอามาให้นะครับ ครับก็มีทั้งขนมมีผ้าห่ม มีมาม่า แล้วก็มีมุ้งครับก็มีมุ้ง มีผ้าห่ม มีหม้อ แล้วก็มีผ้ายางกันฝนนะครับ ก็มีหนังสติ๊กครับถุงหนังสติ๊กกับหนังสติ๊กก็เพื่อที่จะไปให้น้อง FC ไว้ใช้ป้องกันตัวนะครับ ในการอยู่ป่านะครับครับ ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะนำสิ่งของเหล่านี้เอาเข้าไปมอบให้กับพ่อน้อง FC เลยนะครับ ครับ เราเดินทางกันเลยนะครับ ครับถ้าพี่ๆคนไหนชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งหน้าต่อๆไปด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ ครับก็ตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินทางเข้าไปในสถานที่ที่ลุงอาศัยอยู่ในเพิงพักนู้นนะครับ ก็จะเอานำสิ่งของที่พี่ๆ FC ส่งมาให้นะครับ เราจะเอาไปมอบให้กับน้อง FC กับพ่อเขาเลยนะครับ ครับ นี่ผมเดินมาก็ใกล้จะถึงสถานที่เพิงพักของพ่อน้องคนป่าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะกูเรียกดูนะครับว่าเขาอยู่หรือเปล่านะครับอู้ โอ้ ครับ ผมเห็นพ่อน้องคนป่าเขาแล้วครับ นั่งอยู่บนนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปหาแกเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็เอาสิ่งของมา นี่ครับ สิ่งของที่ผมจะเอาไปมอบให้กับน้องคนป่าเขานะครับ หนูอะไรพูดโอ้โหเหรอ โอ้ย อนุญาตวางสิ่งของกันนะครับ อยู่一个区是阿哥的那样。
เอาผู้อย่าพูดละเบ้อบ่
อ๋อ
อย่าพูดละก็ลองเมื่อไหนจ้าอ่ะ
พูดลองมาหรือก็แลพูด
อย่าละตีเยอะบ่
น้องมันน่ะน้องขึ้นน้องขึ้นพูดเอ๊ะ
อย่าเอาคือมันละเด้อบ่
ก็ผมเข้ามาก็สอบนั่งซึมเศร้าอยู่นะครับ ก็นั่งซึมเศร้าถามว่าลูกเขาไปไหน เขาบอกว่าลูกเขาหายนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เมื่อวานตอนเย็นๆก็เห็นยังวิ่งเล่นอยู่บริเวณหน้าเพิงพักอยู่เนี่ยครับ ก็เมื่อคืนเขาก็ตามหาลูกเขาทั้งคืนเลยนะครับ ก็หาลูกเขาไม่เจอนะครับ เขาก็เป็นห่วงลูกเขานะครับ ว่าลูกไม่รู้ว่าไปทางไหนนะครับ ว่าหลงป่าหรือมีคนแอบมาเอาไปทำร้าย หรือมาลักตัวไปหรือเปล่า เขาก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เพราะเมื่อวานตอนเย็นเขาว่าเขาก็เห็นลูกเขานั่งเล่นอยู่แถวหน้าเพิงพักนี่แหละครับ ก็ปรากฏว่าตอนเย็นๆใกล้มืดแล้วลูกเขาก็ไม่ออกมาหา เขาตามหาที่ไหนก็ตามหาไม่เจอนะครับ
น้องคือของราชไข่เอาด้วย
ไม่ตัวนี้มาคือเชิญเพราะเอ็กมาเลี้ยงคือเชิญน่ะหลังน่ะพูดหลังมาละมือก็จะไข่แล้วนะ
อืม
อ๋อ
น่ะเอาก็สอยอย่างเดียว
เออยังมาเลี้ยงคือเชิญเนอะ
อืมเยอะเอ้ยอย่าพูด
ครับก็ตอนนี้พ่อน้องคนป่าเขาก็เป็นห่วงน้องคนป่ามากเลยนะครับ เป็นห่วงน้อง FC ก็ไม่รู้ว่าไปทางไหนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะช่วยพ่อน้อง FC ตามหาน้อง FC ด้วยนะครับว่าน้อง FC เนี่ยเขาหลงหรือโดนทำร้าย หรือว่ามีคนมาลักตัวไปนะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยพ่อน้อง FC ติดตามหาน้อง FC ด้วยนะครับ ก็คาดว่าเพราะเมื่อวานตอนเย็นพ่อน้องบอกว่าน้องเขายังเล่นอยู่หน้าเพิงพักเลยนะครับ
อย่ามาเอาคือทอนเด้อ
ก็
แล้วเด้อปะนะอย่าเอาไป
ครับพ่อน้อง FC เขาเป็นห่วงลูกเขามากเลยนะครับ ก็เขาจะต้องตามหาลูกเขานะครับแต่ช่วงนี้ที่เขามานั่งรออยู่ที่เพิงพักก็เขาก็กลัวว่าลูกเขาเนี่ยจะย้อนกลับมาที่เพิงพักหรือเปล่าเขาก็เลยแอบมาดูที่เพิงพักก็ไม่ยังไม่กลับมานะครับ ครับงั้นเดี๋ยวผมจะช่วยพ่อน้อง FC เนี่ยติดตามหาน้อง FC อีกหนึ่งแรงนะครับ ครับงั้นเดี๋ยวเราไปติดตามหาน้อง FC กันเลยนะครับ ครับเดี๋ยวสิ่งของนี่ที่ผมจะนำมามอบก็ผมก็จะเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ
บ่เอาคือทอนเด้อ
ครับยังไงก็ ผมก็จะเป็นกำลังใจให้กับพ่อน้อง FC ด้วยนะครับ ว่าต้องติดตามหาลูกเขาให้ได้นะครับ ครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปช่วยกันตามหาน้อง FC กันนะครับนี่เราก็จะไปตามหาน้อง FC กันนะครับ ไปกับพ่อเขานี่ครับไปครับ
ลองมาเดี๋ยวโอ้ไม้
ครับตอนนี้ก็
ไม่เอาคือทอนเด้อ
ก็ผมก็มีข้าวกับมีน้ำติดมือมาด้วยนะครับ เมื่อวานก็ ผมได้ทำกับข้าว ก็เอามาเพื่อให้น้อง FC เผื่อน้อง FC เขาหิวนะครับ
อย่าพูดนะเราเอาบ่มือวันไหนเนี่ย
ก็เมื่อวานนี้ตั้งเมื่อวานตอนเย็นน้องเขาก็ไม่ได้กินข้าวด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นห่วงน้อง FC นะครับ ไม่รู้ว่า ไปวิ่งเล่นแล้วหลงป่าไปทางไหน
อย่าพูดนะอย่าละเด้อปะนะอย่าถ่ายได้เอ๊ะ
ไม่ทราบว่ามีคนมาแอบขโมยไปหรือเปล่านะครับ หรือว่าถูกทำร้ายนะครับ
อย่ากะอาอย่าพูดมาตีอย่าพูดอย่าเด้อปะนะอย่าถ่ายได้เอ๊ะ
ลุงเขาก็กังวลใจมากเลยนะครับ ต้องตามหาน้องลูกเขาให้ได้นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเขาก็ต้องตามนะครับ
โอ้
แล้วนี่
ว้า
พ่อก็เรียกหาลูกกันนะครับ
เออค่ะ
เดี๋ยวผมก็จะช่วยเรียกหาด้วยนะครับวู้วู้
เอากูเลยอย่าคือป้าดิ ขึ้นไหนเนี่ยยาว ว่า
ตอนนี้พ่อเขาก็เรียกหาลูกเขาตลอดเลยนะครับ เป็นห่วงครับน้อง FC เขาก็ยังตัวเล็กอยู่นะครับ
นมูอาม่า ไทยไกนมูตาเยอะเนอะ เอาว่า เออ แล้วก็เดี๋ยวเพื่อน นั่นอยู่ โอ้ผมก็อะไรเนี่ย
ก็ ผมเองผมก็เป็นห่วงน้อง FC ก็ไม่ต่างกับพ่อเขาเท่าไหร่นะครับ เพราะผมเองก็ผมก็ เป็นห่วงน้องเขามากเลยนะครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
เอ้ย เออพ่อ
ครับผมสงสารพ่อน้อง FC มากเลยครับ ตอนนี้พ่อน้อง FC เขาเรียกหาลูกเขาเขาร้องไห้นะครับ ผมสงสารพ่อน้อง FC เขามากเลยนะครับ ตอนนี้พ่อเขายืนร้องไห้นะครับ เรียกหาลูกนะครับ นะผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับลุงเดี๋ยวผมจะช่วยติดตามหาลูกลุงให้ได้นะครับ
เอาอย่ามาก็ทอดเด้อ
ครับ ไม่ต้องห่วงครับลุงผมเป็นกำลังใจให้นะครับเดี๋ยวผมจะช่วยติดตามหาลูกให้ได้ครับอย่ามาก็เชิญนะพูดท่อนนี้พวกนี้อยู่
มาที่เมื่อเธอยอเตยอคือเบอร์เอ
เอออย่ามาเชิญนะอย่ามาเชิญอย่ามาลองคือเชิญนะ
เอออย่าตาเสียเออผู้ละลองเมื่ออย่าตาเสีย
ลีลีลีมาเลี้ยงคือเยอะเลยเยอะพวกมันโอ้เลยเยอะนะวะเออก็มาเลี้ยงคือจอยมาโอ้เลยนะวะภาษาเป้พูดภาษาเป้อีกมาคือเชิญแล้วเนอะ ครับ ก็เป็นกำลังใจให้ลุงนะครับ เขาเป็นห่วงลูกเขามากเลยนะครับ
เออ พ่อ เออ พ่อ พ่อไปเอาเพื่อนเนอะ เออ กว่าครับ ดูบ่กว่าแน่ พ่อ เออ พ่อ ใช่ มันใส่ได้แล้ว เอาเพื่อนเนอะ ใส่ไม่พอหรอกมา
พี่ FC ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวผมก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับ ที่จะช่วยติดตามหาน้อง FC ให้พ่อเขานะครับ ครับ ยังไงผมก็ต้องตามให้เจอนะครับ
ว่า ปาตาก็ เดี๋ยวขึ้นเนยโย อย่าจะปาตาแล้ว ปล่อย เดี๋ยวไปเอาขึ้นให้ป้อดีบ่ เนาะ โอ้ คนแล้ว เออ ปอขึ้นเนย บ่อยผู้ค่อย เดี๋ยวขึ้นเนย ไปเดี๋ยวค่อยเอา ไม่มีโอ้คนแล้วผู้ค่อย
โอ้ โถเรื่องเราบอกอ่ะ พวกดีอ่ะ เรื่องเราบอกอ่ะ โอ้ คนนั้นเนาะอ่ะ ดีอ่ะ มันก็ใจกันและยังไปแต่มันนะโลมะ
เอาถ้าตั้งโต๊ะเท่าคงอยู่แล้วเนี่ย ไม่เหลือเท่าไหร่ พ่อ
อ๋อ แกก็บอกว่าเมื่อวานแกหุงหาอาหารอยู่นะครับ ก็น้อง FC ก็เล่นอยู่บริเวณที่เพิงพักนี่แหละครับ พอแกหันมากลับมานึกขึ้นได้ลูกหายไปทางไหนไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
เออ พ่อ เออ พ่อ พ่อเอาขึ้นเนอะ ยากเลยพ่อ มันตายก็ได้ครับพ่อ มันโอเคแล้ว
ถ้าผมเจอน้อง FC ยังไง ผมก็จะต้องเอาข้าวเอาน้ำเนี่ยให้น้องกินก่อนนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นน้องก็ยังไม่ได้กินข้าวนะครับ ก็นี่เราก็เดินตามหามาได้ระยะทางหนึ่งแล้วนะครับ ก็พอน้อง FC เขาก็นั่งพักนะครับ เพื่อที่จะมานึกดูว่าลูกเขาเนี่ยเวลาตอนที่เขาเล่นนะครับ ไปเล่นทางไหนนะครับ เขาจะได้ติดตามหา ตอนนี้ผมก็ตามมาได้ระยะทางหนึ่งแล้วครับ ก็ตรงนี้พ่อน้องเขาก็กำลังนั่งนึกอยู่นะครับ ว่าลูกคนนั้นไปนั่งเล่นอยู่ทางไหนนะครับ นี่ครับ ไม่แต่พูดเนาะ มาไกลเบาๆ อย่ากังพูดให้บ่ดอง เอาเบาๆ เนาะ กูน้ำเบาก็ล่ะ
เดี๋ยวน้ำมันดีแต่ปลาไหลอยู่ที่ 哎呦，有个样，头在推呢，有个头推。
มีข้าวมีน้ำมาให้น้องด้วยนะครับ
哎呦，这啥？有这样呀，这个来。有个多的，没。
ดองแล้วเทดองนะพูดว่าเดินนะพูดนะก็มาพี่เอา
จะตามไม่ อะไรมาตาวิบกู
แล้วมันก็แล้วเอามาเมียพ่อเอ็ดอะ
น้ำมีบ่ไหนเนี่ย 哎呦，这样有个头哟。
ครับ ด้วยความเป็นห่วงลูกเขาด้วยนะครับ ลูกเขายังไม่ได้กินข้าวกินปลาเลยนะครับ ก็
ด้วย ยังคือเบ้ย เออ เออ ผู้กว่า ยังคือเนื้อเบ้ยผู้เอ้ย เดี๋ยวบ่เถิกเจ้าเนี่ยเนื้อจองอยู่นะ มันแล้วเกลือต้องเกลือบ่หลอคือเนื้อ ผู้กว่าเอ้ย
น้อง FC
ไปไทย
น้อง FC อยู่ไหน น้อง FC
ไปทางคือป้อเด้ ปอกเกโทได้มี
น้อง FC ครับ เดี๋ยวเราเดินทางหาต่อกันอีกนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ผมคิดว่าน้องเนี่ยไม่น่าจะอยู่ใกล้ๆ แถวเพิงพักแล้วนะครับ เพราะว่าบริเวณแถวเพิงพักเนี่ยผมก็ตามหาจนจะทั่วแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปหาอีกสถานที่หนึ่งครับ เผื่อน้องเขาไปอยู่ไปเล่นแถวๆ นั้นหรือเปล่านะครับ ครับ งั้นเราไปกันเลยนะครับ ครับ แล้วก็เราไปหาอีกสถานที่หนึ่งครับ เผื่อน้องจะอยู่ที่นั่นนะครับ
哎呦，就给头的没得对的，大的，那我不过来不过啊，过。过。
น้อง FC น้อง FC คนป่าอยู่ไหน น้อง FC อยู่ไหน ออกมาหาน้าหน่อย เชนมันก็โผล่แกลงมาก็มาเอากูไว้หนึ่งผู้หัว
อย่าละที่เยอะบ่ แล้วก็จะเอาหัวอย่าพูดหัว
ก็เป็นห่วงนะครับ เป็นห่วงว่าน้องจะโดนลักพาตัวนะครับ
အမူနကသာတချခု အမူနကသာယူအပူချခု
วู้ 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 ก็เวลาก็ใกล้จะค่ำนะครับ ก็มืดๆ ครึ้มๆ มาแล้วนะครับ ก็เป็นห่วงน้องมากเลยครับ ก็ยังไงผมก็ต้องช่วยพ่อน้อง FC ตามหาลูกเขาให้ได้นะครับ น้อง FC อยู่ไหน โอ้ ไม่ทราบว่าน้อง FC เนี่ยออกไปวิ่งเล่นอยู่ด้านนอกนู่นหรือเปล่าครับ เหมือนรอบที่แล้วที่ลุงเลี้ยงงัวเขาเจออะครับ ตอนที่ผมมาเจอครั้งแรกอะ น้องอะก็ออกไปวิ่งเล่นด้านนอกนู่นนะครับ ที่ลุงเต้เขามาเลี้ยงงัวที่เขาเจออะ เขาเจอประจำนะครับ ว่าน้องอะก็จะออกไปเล่นช่วงนู้นช่วงเย็นๆนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าน้องไปเล่นที่นู้นหรือเปล่านะครับ ก็ยังไงก็ผมก็จะไปติดต่อสอบถามลุงคนเลี้ยงงัวอีกทีนะครับ ว่าเจอน้องหรือเปล่านะครับ ถ้าได้ผลและรู้เรื่องยังไง เดี๋ยวผมก็จะเอามารายงานพ่อเขาอีกทีนะครับ ก็ด้วยความเป็นห่วงนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวผมจะออกไปตามดูข้างนอกนะครับ ว่าน้องเขาออกไปเล่นอยู่ข้างนอกหรือเปล่านะครับ ครับ ตอนนี้ก็พวกผมก็ไปตามหาน้อง FC กับพ่อเขาป่าบริเวณที่เพิงพักเขาอยู่นั่นนะครับ ก็ตามหาจนทั่วแล้วครับ ก็ไม่เจอนะครับ ตอนนี้พ่อเขาก็กลับมานั่งรอลูกเขาที่เพิงพักนี่นะครับ ยังไงผมก็จะออกไปดูน้อง FC อีกทีหนึ่งครับ ที่ป่าชายนอกนู้นนะครับ ตอนรอบที่แล้วผมเคย ลุงเลี้ยงวัวเขาบอกว่าเคยเห็นน้องเคยออกไปวิ่งเล่นอยู่แถวนู้น ไม่รู้ว่าน้องอะออกไปทางนู้นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะออกไปติดตามหาน้องทางนู้นอีกทีนะครับ เมตุนะผู้อยู่มาเลี้ยงคือชอยนะผู้เลออูนอที่ดอ บาแลนะผู้นะแม่หลิวใจชิบหลังนะว่าเตี้ยบ่ะ ครับ พ่อน้อง FC เขาก็เป็นห่วงลูกนะครับ ตอนนี้เขาก็กลับมารอลูกเขาที่เพิงพักนี่นะครับ เผื่อลูกเขาจะย้อนกลับมาที่นี่นะครับ ผมก็อีกแรงหนึ่งผมจะออกไปติดตามหาน้องด้านนอกนู้นนะครับ ถ้าได้ข่าวยังไง ผมก็จะเข้ามารายงานให้พ่อน้อง FC เขารู้นะครับ ครับ ก็เดี๋ยวสิ่งของที่ผมเอามานี่ผมก็จะมอบให้กับพ่อน้อง FC เลยนะครับ ครับ ครับ ก็สิ่งของที่พี่ๆ FC ส่งมาให้ก็ ผมก็ส่งมอบให้กับ พ่อน้อง FC หรือพ่อน้องคนป่าแล้วนะครับ ก็ส่งถึงมือท่านแล้วนะครับ ก็ของที่พี่ๆ FC ส่งมาก็ผมก็เป็นกำลังใจ เป็นตัวแทนขอบคุณแทนพี่ๆ FC ด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับ ที่ส่งของมาให้พ่อน้องคนป่าเขานะครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับ ก็พี่ๆ คนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งหน้าด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ